ครับสวัสดีครับวันนี้พ่อไหว มาถึงที่ วัดป่าหนองแก้วนะครับ วัดป่าหนองแก้วเดี๋ยวนี้อยู่ในวัดพอดีครับเข้ามาถึงแล้วจะพาไปดูนะวิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับซึ่งงวดที่แล้วก็ออกเต็มๆนะครับเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับออกเต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างนะฮะทั้งบนทั้งล่าง ครับ ทั้งล่าง ก็ มาถ่ายทำนะครับ
ซึ่งเลขวิหารของปู่ใหญ่นี้ ที่วัดป่าหนองแก้วจะให้เข้าทุกงวดนะครับ อันนี้คือตัวเลข วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับ195ครับ195ซึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเป็น งวดก่อนนี่เข้า19ตัวเดียวครับพองวดที่แล้วก็มาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ195นะครับ นี่เป็นที่พ่อไหวถ่ายทำเข้าไปนะครับถ้าใครติดตามพ่อไหวก็คงจะรู้อยู่หรอกครับว่า
นี่ครับ เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับ
พ่อไหวถ่ายทำออกไปแต่ไม่ได้ลงตัวเลขเอาไว้ให้นะครับเนาะ
ออกเต็มๆนะครับทั้งบนทั้งล่าง 3 ตัวนะครับแต่ว่ามันเป็นบนเป็นล่าง
กดใช้ก
พ่อไหวมานี่รู้สึกว่า
ด ไลค์กดแชร์พ่อไหวหน่อยนะครับกดติดตามพ่อไหวหน่อยนะครับครับ
จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ จับได้ 3 ตัวแต่จะเป็นทั้งบนทั้งล่างครับ จะได้แค่2ตัวครับจับได้3ตัวแต่ว่าเราเอามาซื้อแล้วปุ๊บนี่จะเป็นทั้งบนทั้งล่างพร้อมๆกันเลย จะพร้อมๆกันเลยนะครับจะไม่ได้เลข3ตัวนะครับจะได้เลขแค่2ตัวที่วัดป่าหนองแก้วนะครับวิหารหลวงปู่ใหญ่ ที่ป้ายนี้ก็ขึ้นมานานแล้วครับขึ้นมาได้ 3-4 งวดแล้วแต่เพิ่งมาออกเต็มๆงวดนี้ฮะ งวดก่อนก็ ออก19งวดนี้ก็ออกมา1เอา95นะครับ แล้ว95แล้วก็115นะครับออกเต็มๆเลย ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่เนี่ยออกมา2งวดแล้วนะครับ พ่อไหวก็ได้ถ่ายทำลงไปแต่ว่าพ่อไหว ให้เห็นตัวเลขแต่ว่าพ่อไหวไม่ได้ทำเป็นตัวเลขเอาไปให้เฉยครับ ไม่ได้จับคู่เขาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเห็นอย่างนี้แล้วปุ๊บอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับเมื่อสองงวดที่แล้วนะครับที่มันเข้านะครับ เดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูตัวเลขตามพระพุทธรูปต่างๆนะครับ เพราะว่าเราจะ ได้จับตัวเลขใส่นะครับว่าจะตรงกันไหมนะฮะ งวดนี้ครับ ตามพ่อไหวไปครับ ครับก่อนที่จะเดินทางไปเอาตัวเลขนะครับพ่อไหวก็เลยพาเข้ามาชมองค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ องค์หลวงปู่ใหญ่ ที่พ่อไหวมาขอโชคขอลาภอยู่เป็นประจำนะครับได้ไป ทุกงวดแต่ว่าจับใส่ไม่ถูกเองครับ อันนี้ เป็นองค์หลวงปู่นะครับ องค์หลวงปู่แล้วก็ สวยมากครับซึ่งสวยมากครับ ซึ่งช่างก็วิจิตร ทำออกมาได้สวยจริงๆครับ สายตาเบ่งบอกว่าท่านมีความเมตตาปราณีแก่ทุกๆคนนะครับที่เข้ามากราบไหว้บูชานะครับ พระเนตรทั้งสองพระเนตรท่านมองลงมาหาพวกเราครับ อยากให้พวกเรามีความสุขนะฮะพ้นทุกข์พ้นภัย กันทุกๆคนนะครับ อันนี้ ที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูที่ตัวเลขต่างๆอยู่ที่ตามพระพุทธรูปนะครับเราไปจับเอาตัวเลข ตามพระพุทธรูปนะครับวันนี้ครับ เป็นบรรยากาศนะครับที่พ่อไหวเดินมา หาพระพุทธรูปต่างๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่พ่อไหวจะพามาเอาตัวเลขครับนี่เป็นพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์แล้วก็พระพิฆเนศนะครับ ซึ่งพระพิฆเนศพระนารายณ์นี่ ก็ให้โชคมาตลอดครับให้โชคมาตลอดนะ พ่อไหวจะพามาดูตัวเลขอยู่ที่ฝ่ามือพระนารายณ์นะครับ นี่ครับ ตัวเลขอยู่ที่ฝ่ามือพระนารายณ์เนี่ย จะเหมือนเลข9นะครับเหมือนเลข9ก็เหมือนเลข0นะครับเพราะว่าตรงนี้ อาจจะเป็น0นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหางยาวโค้งมา จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหางนี้ก็เหมือนกับเลข5ก็ได้ครับ เหมือนกับเลข5ก็ได้นะแต่ว่าใครจะตีเป็นเลขอะไรนะครับ อันนี้ตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งครับ ไอตัวที่2นะครับ ตัวที่2นี้ก็เป็นเลข3นะครับ อันนี้ฮะเป็นเลข3ชัดเจนเลยครับ ฝ่ามือนะครับเลข3เห็นไหมครับ ฝ่ามือเป็นเลข3ชัดเลย นะครับชัดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลข9นะครับ เลข9เลข9ก็นิมิต0นะครับ0นะครับ เลข0ซึ่งจะตีได้2ตัวนี้ตีเป็น90ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวนี้จะเอาเลข5ใส่มันก็ออกไปแล้วนะครับ95 59ออกไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่พอไหวจะไม่ได้ลงเป็นตัวเลขไว้นะครับ พอไหวจะให้ดูเป็นตัวเลขนะแล้วก็ให้ดูเป็นตัวเลขอีกตัวหนึ่งครับอยู่ด้านหลังของพระพิฆเนศนะครับ ด้านหลังพระพิฆเนศนะเป็นเลข3ครับ เลข3ที่ ทำเอาไว้นะครับ ซึ่งจะจับตัวเลขเอาไว้ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับงวดนี้แล้วก็จะจับเป็นคู่ให้นะครับ จะเป็นคู่ให้นะ จะเป็นคู่ให้ เอาคู่เอา2ตัวนะครับ2ตัวไม่ต้องเอา3ตัว เพราะว่าที่นี่จะได้แค่2ตัวครับ2ตัวล่างบนแต่ถ้าใครชอบ3ตัวก็จับใส่นะครับจับใส่เองนะครับไว้ไม่จับใส่ให้นะครับ ครับพอไหวจะพาไปดูเลข8ครับ ดูเลข8ดูเลข8ครับ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ก็จะมีเลข8นะครับไม่เหมือนองค์อื่นครับ องค์อื่นจะมีเลข3เลข0นะแต่องค์นี้เป็นปาง คันธราชนะครับปางคันธราชปางขอฝนนะครับขอฝน ครับจะมีเลข8อยู่ที่เอวนะครับ คือเป็นผ้าผูกเอวนะครับแต่เขาไขว้ให้เป็นเหมือนเลข8นะครับ แต่ก็เข้านะครับเพราะว่ามันเข้าทุกงวดเลย เข้าทุกงวดเลยจับใส่เพราะว่าจับใส่ไม่ถูกเองนะครับ จับเลขใส่ไม่ถูกเอง งวดนี้ แล้วก็ลองจับใส่ดูครับนะว่าจะชอบ เอาไว้ตรงไหนเอาวางไว้ตรงไหนนะครับเอา8เอา3เอา9เอา0วางไว้ตรงไหนนะครับ เราจะวางเลขถูกหรือเปล่านั้น ยังไม่ทราบเลยนะครับ ครับ ซึ่งองค์ท่านก็ มีสายพระเนตรที่ สายพระเนตรที่มองมาด้วยความเมตตานะครับ สายพระเนตรมองมาด้วยความเมตตาอยากจะให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างขึ้นนะครับ กำลังก่อสร้างขึ้น ซึ่งวันนี้พ่อไหวมาจะจับเลขเอาแค่นี้นะครับจะไม่เอาเยอะ เพราะว่า ถ้าเอาเยอะแล้วมันหลายตัวเกินไปเราก็ไม่รู้จะจับใส่ตัวไหนเอาคู่ตัวไหนจับตัวไหนคู่กันบ้างนะครับ ให้ดูนะครับ ได้เลขไปแล้ว แต่ตัวนี้คงจะเป็นเลขอยู่ 4-5 คู่นี่มั้งครับ4 คู่ 5 คู่นี่นะครับเนาะ จะมี เลข9มีเลข9มีเลข8มีเลข3นะครับ จะมีเลข0ไว้อย่างนี้นะครับ เราจับคู่ใส่ วางไว้4ตัวแล้วก็จับคู่นะครับ วัดป่าหนองแก้วเนี่ยก็ รู้สึกว่าจะมีรถวิ่งผ่านอยู่เป็นประจำนะครับเข้าในวัดนะครับเขาลัดไปทางลัด <laughs> เดินทางลัดกันนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้พ่อไหวก็ขอยุติคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ